สวัสดีครับกับผมนาวาอากาศเอกชาติชายกวางศรีตำแหน่งประจำกรมช่างอากาศ ช่วยปฏิบัติราชการกับเจ้ากรมช่างอากาศ จะมานำเสนอในเรื่องการวางแผนการซ่อมบำรุงอากาศยาน หรือ Aircraft Maintenance Planning Engineering ครับ ครับถวายสักการะพระบิดากองทัพอากาศ จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถครับ ครับการวางแผนการซ่อมบำรุงอากาศยาน หรือ Aircraft Maintenance Planning Engineering ที่จะบรรยายในวันนี้มีด้วยกัน3หัวข้อครับ โดยหัวข้อแรกจะบรรยายโดยกระผมเป็นเรื่องการวางแผนการซ่อมบำรุงอากาศยานทหาร หรือ Military Aircraft Maintenance Planning โดยอ้างอิงมาจากตำรา AFI 21-101 ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาครับ ในหัวข้อที่ 2 เป็นเรื่องการวางแผนการซ่อมบำรุงอากาศยานพลเรือน หรือ Commercial Aircraft Maintenance Planning และหัวข้อสุดท้ายเป็นบทสรุปหรือ Summary โดยในหัวข้อที่ 2 และ 3 จะเป็นการบรรยายโดยนาวาอากาศเอกสุวัฒน์ กูลรัตน์กิติวงศ์และเรืออากาศโทหญิงละดาภาชัยรักษาครับ ครับสำหรับหนังสืออ้างอิงมีดังแสดงในจอภาพครับ ครับเรามาเริ่มจากหัวข้อแรกคือการวางแผนการซ่อมบำรุงอากาศยานทหาร Military Aircraft Maintenance Planning กันครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำหน้าที่ซ่อมบำรุงอากาศยานนั้น จะต้องรักษาวินัยในการซ่อมบำรุง ซึ่งถือว่าเป็นจรรยาบรรณของวิชาชีพดังนี้ครับ วินัยในการซ่อมบำรุงอากาศยาน คือการยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ในทุกขั้นตอนของการซ่อมบำรุง เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบที่จะทำการตรวจซ่อมให้เป็นไปตามที่คู่มือกำหนด เพื่อให้เกิดความปลอดภัย มีประสิทธิภาพและประหยัด ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้รับผิดชอบในการรักษาวินัยในการซ่อมบำรุงอากาศยาน ผู้ใดก็ตามที่ไม่มีวินัย ถือว่าเป็นผู้ที่ขาดความเชื่อถือครับ ครับเรามาดูความหมายทางภาษาของคำต่างๆ ที่ใช้ในการซ่อมบำรุงอากาศยานกันนะครับคำว่า shall must will หมายถึงเป็นข้อบังคับที่ต้องปฏิบัติคำว่า should หมายถึงสิ่งที่ควรปฏิบัติ และคำว่า may หมายถึงสิ่งที่ยอมรับให้ปฏิบัติได้ ที่แสดงในจอภาพนะครับ จะเป็น landing status code ของอากาศยานทหาร ซึ่งมีตั้งแต่โค้ด 1 จนถึงโค้ด 5 โดยมีความหมายดังนี้ครับ โค้ด 0 หมายถึง ground aboard โค้ด 1 คือเครื่องบินไม่มีข้อขัดข้องใดๆ หลังลงสนาม โค้ด 2 คือเครื่องบินมีข้อขัดข้องเล็กน้อยหลังลงสนาม แต่ยังสามารถทำการบินได้ในเที่ยวบินต่อไป โค้ด 3 คือเครื่องบินมีข้อขัดข้องมากพอควร ในระบบของ Mission Essential Equipment และต้องทำการซ่อมก่อนทำการบินในเที่ยวบินต่อไป อย่างไรก็ตาม ข้อขัดข้องนั้นไม่มีผลกระทบกับความปลอดภัยในการบิน และสามารถทำการบินได้ในสภาพที่เรียกว่า NMC Flyable โค้ด 4 คือเครื่องบินมี contaminate จากรังสี เคมี ชีวะ หลังลงสนาม และโค้ด 5 คือตรวจพบหรือสงสัยว่าเครื่องบินมีการชำรุดจากการรบหลังลงสนาม ครับในตำราของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาว่าด้วยการซ่อมบำรุงอากาศยานนั้น เรามักจะพบคำย่อที่ว่า PS&D ซึ่งย่อมาจาก Maintenance Plans Scheduling and Documentation ครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณ Dock Capacity หรือจำนวนเครื่องบิน ที่ต้องเข้ารับการตรวจซ่อมตามระยะเวลาในรอบ 1 ปีกันบ้างครับ สมมุติว่าเครื่องบินมีการตรวจซ่อมแบบ Phase Inspection หรือที่เราจะพบตัวย่อคือ PH ถ้ายุทธการกำหนดให้เครื่องบินทำการบินเท่ากับ X ชั่วโมงบินต่อเครื่องต่อปี คู่มือการซ่อมบำรุง TO-6 หรือ AMM Aircraft Maintenance Manual กำหนดให้ตรวจเฟสทุกๆ Y ชั่วโมงบิน และในฝูงบินมีเครื่องบินบรรจุประจำการเท่ากับ Z เครื่อง เราจะหาค่า Document Capacity ได้เท่ากับในวงเล็บ x คูณ z หารด้วย y ดังตัวอย่างเช่น ยุทธการกำหนดชั่วโมงบินต่อเครื่องต่อปีที่ 150 ชั่วโมง คู่มือกำหนดให้ตรวจเฟสทุกๆ 200 ชั่วโมง และในฝูงบินมีเครื่องบินบรรจุจำนวน 8 เครื่อง ดังนั้น Dock Capacity จะเท่ากับในวงเล็บ 150 คูณด้วย 8 หารด้วย 200 เท่ากับ 6 นั่นคือในวงรอบ 1 ปี จะมีเครื่องบินเข้าตรวจเฟสจำนวน 6 เครื่อง ดังแสดงในจอภาพครับ ลำดับต่อไปเรามาดูวิธีการคำนวณ Dock Capacity เมื่อระบบการซ่อมบำรุงเป็นแบบ Isotional หรือ Calendar กันบ้างครับ ถ้ายุทธการกำหนดให้เครื่องบินทำการบินเท่ากับ x เท่ากับ 12 เดือนต่อเครื่องต่อปี คู่มือการซ่อมบำรุงกำหนดให้ตรวจ ISO ทุกๆ Y เดือน และในฝูงบินมีเครื่องบินบรรจุประจำการจำนวน Z เครื่อง เราจะหาค่า Dock Capacity จะได้เท่ากับในวงเล็บ x คูณ z หารด้วย y เช่นเดียวกันครับ ตัวอย่างเช่น ยุทธการกำหนดให้ใช้งานเครื่องบินเท่ากับ 12 เดือนต่อเครื่องต่อปี คู่มือกำหนดให้ตรวจ ISO ทุกๆ 4 เดือน และในฝูงบินมีเครื่องบินบรรจุจำนวน 8 เครื่อง ดังนั้น Dock Capacity จะเท่ากับในวงเล็บ 12 คูณ 8 หารด้วย 4 เท่ากับ 24 นั่นคือในวงรอบ 1 ปี จะมีเครื่องบินเข้าตรวจ ISO จำนวน 24 เครื่อง ดังแสดงในจอภาพครับ ต่อมาเรามาดู Dock Capacity สำหรับเครื่องบินที่ต้องเข้าซ่อมตรวจซ่อมโครงสร้างใหญ่ หรือ PDM Program Depot Maintenance กันบ้างครับ ถ้ายุทธการกำหนดให้ใช้งานเครื่องบินเท่ากับ x เท่ากับ 1 ปีต่อเครื่อง คู่มือกำหนดให้ตรวจ PDM ทุกๆ Y ปี และในฝูงบินมีเครื่องบินประจุประจำการจำนวน Z เครื่อง เราจะหาค่า Dock Capacity จะได้เท่ากับในวงเล็บ x คูณ z หารด้วย y เช่นกันครับ ตัวอย่างเช่น ยุทธการกำหนดให้ใช้งานเครื่องบินเท่ากับ 1 ปีต่อเครื่อง โดย TO กำหนดให้ตรวจ PDM ทุกๆ 4 ปี และในฝูงบินมีเครื่องบินบรรจุจำนวน 12 เครื่อง ดังนั้น Dock Capacity จะเท่ากับในวงเล็บ1คูณ12 หารด้วย 4 เท่ากับ 3 นั่นคือในวงรอบ 1 ปี จะมีเครื่องบินเข้าตรวจ PDM จำนวน 3 เครื่อง ดังแสดงในจอภาพครับลำดับต่อมาเรามาศึกษาการคำนวณค่าความพร้อมปฏิบัติการของอากาศยาน หรือ Aircraft Readiness กันบ้างครับ สูตรในการคำนวณค่าความพร้อมปฏิบัติการของอากาศยาน หรือ Aircraft Readiness เท่ากับ MC เปอร์เซ็นต์ลบด้วย BR เปอร์เซ็นต์บวก FR เปอร์เซ็นต์ลบ AR เปอร์เซ็นต์โดยที่ BR เปอร์เซ็นต์เท่ากับ Break Rate เท่ากับ Landing Status Code 3 FR เปอร์เซ็นต์เท่ากับ Fixed Rate เท่ากับ Number of Aircraft Landing Status Code 3 Change to Code 1 or Code 2 ภายใน 8 ชั่วโมงสำหรับเครื่องบินขับไล่ หรือภายใน 12 ชั่วโมงสำหรับเครื่องบินลำเลียง ส่วน AR เปอร์เซ็นต์เท่ากับ Ground Abort Rate Code 0 ดังแสดงในจอภาพครับ เรามาดูตัวอย่างการคำนวณค่าความพร้อมปฏิบัติการของเครื่องบินขับไล่กันนะครับ ในฝูงบินขับไล่มีเครื่องบินบรรจุจำนวน 18 เครื่อง มีค่าเฉลี่ย MC เท่ากับ 80%มีค่า break rate เท่ากับ 20%มีค่า Fixed Rate เท่ากับ 80%และมีค่า Abort Rate อยู่ที่ 5%ในการฝึก Search Day พบว่าใน wave แรก ฝูงบินสามารถ launch เครื่องบินทั้ง 18 เครื่องได้โดยไม่มี ground abort คำถามคือ จะมีเครื่องบินจำนวนกี่เครื่องที่สามารถ launch ได้ใน wave ที่ 2 ซึ่งจะต้องวิ่งขึ้นภายใน 8 ชั่วโมง หลังจากที่เครื่องบินใน wave แรกลงสนาม ครับเรามาดูวิธีทำนะครับจำนวนเครื่องบิน 18 เครื่องใน wave แรกหลังจากลงสนาม จะมี break rate ที่ 20%ดังนั้นจะมีเครื่องบินที่ต้องซ่อมเท่ากับในวงเล็บ 18 คูณ 20 หารด้วย 100 จะได้เท่ากับ 3.6 เครื่อง เครื่องบินที่ต้องซ่อมจำนวน 3.6 เครื่องนี้จะซ่อมเสร็จตาม Fixed Rate 80%เท่ากับวงเล็บ 3.6 คูณ 80 หารด้วย 100 เท่ากับ 2.88 เครื่อง ดังนั้นจากสูตร number of aircraft readiness forecast เท่ากับ MC เปอร์เซ็นต์ลบ BR เปอร์เซ็นต์บวก FR เปอร์เซ็นต์ลบ AR เปอร์เซ็นต์เราจะได้ว่าจำนวนเครื่องบินที่พร้อมปฏิบัติการจะเท่ากับ 18 ลบ BR เปอร์เซ็นต์บวก FR เปอร์เซ็นต์ลบ AR เปอร์เซ็นต์จะเท่ากับในวงเล็บ 18 ลบ 3.6 บวกด้วย 2.88 ลบ AR เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 17.28 ลบในวงเล็บ 17.28 คูณ 5 หารด้วย 100 จะได้เท่ากับ 17.28 ลบ 0.864 จะเท่ากับ 16.4 เครื่อง ดังนั้นคำตอบก็คือใน wave ที่ 2 จะมีเครื่องบินพร้อมปฏิบัติการเท่ากับ 16 เครื่อง ดังแสดงในจอภาพครับ คราวนี้เรามาดูการใช้ค่า break rate เพื่อคำนวณหรือการพยากรณ์จำนวนครั้ง ที่เครื่องบินจะเกิด Unscheduled Maintenance กันบ้างนะครับ สมมุติให้มีเครื่องบินบรรจุประจำการจำนวน 12 เครื่อง ใน 1 ปี เครื่องบินทั้งฝูง มีชั่วโมงบินรวมเท่ากับ 3,600 ชั่วโมงบิน ในแต่ละเที่ยวบินจะมีชั่วโมงบินเฉลี่ยเท่ากับ 1.5 ชั่วโมงบินต่อ landing ถ้า break rate หรือ BR เปอร์เซ็นต์เท่ากับ 25%ให้หาว่าใน 1 ปีจะมีข้อขัดข้องแบบ Unscheduled เกิดขึ้นกี่ครั้ง เรามาดูวิธีทำกันนะครับจำนวน total landing ต่อปีจะเท่ากับ total flying hour หารด้วย flight duration จะเท่ากับ 3,600 หารด้วย 1.5 ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ 2,400 landing ดังนั้นจำนวนครั้งที่เกิด unscheduled จะเท่ากับ 2,400 คูณด้วย 25 หารด้วย 100 จะเท่ากับ 600 ครั้งครับ ลำดับต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของชั่วโมงคนที่ใช้ในการซ่อมบำรุง หรือ Total Maintenance Man Hour กันบ้างนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วจำนวนชั่วโมงคนรวม หรือ Total Maintenance Man Hour จะเท่ากับ Schedule Man Hour บวกด้วย Unscheduled Man Hour สำหรับ Schedule Man Hour จะมีค่าเท่ากับ Dock Capacity Man Hour สำหรับ Unscheduled Man Hour จะมีค่าเท่ากับ Number of Total Unscheduled Man Maintenance Man Hour หรือเท่ากับ Break Rate Man Hour คำถามก็คือ Schedule Man Hour และ Unscheduled Man Hour นั้น มีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร ครับในเรื่องนี้ได้มีการศึกษาสถิติอัตราส่วนของ Schedule Man Hour และ Unscheduled Man Hour โดยมีสูตรประมาณการไว้สรุปได้ดังนี้ ถ้าเครื่องบินมีอายุการใช้งานราว 1.5 ปี และใช้งานตามปกติ อัตราส่วนระหว่าง Schedule Man Hour ต่อ Unscheduled Man Hour จะเท่ากับ 1 ต่อ 0.5 แต่ถ้าเครื่องบินมีอายุการใช้งานราว 3 ปี และใช้งานตามปกติ อัตราส่วนระหว่าง Schedule Man Hour ต่อ Unscheduled Man Hour จะเท่ากับ 1 ต่อ 1 แต่ถ้าเครื่องบินมีอายุการใช้งาน 5 ปี และใช้งานตามปกติ อัตราส่วนระหว่าง Schedule Man Hour และ Unscheduled Man Hour จะเท่ากับ 1 ต่อ 2 สำหรับเครื่องบินที่มีอายุการใช้งานเกินกว่า 5 ปี หรือเป็นเครื่องบินที่เราเรียกว่า Aging Aircraft ซึ่งเป็นเครื่องบินส่วนใหญ่ของกองทัพอากาศเรา อัตราส่วนจะขึ้นอยู่กับข้อมูลทางสถิติครับ ครับสำหรับในบทที่ 2 นะครับในเรื่อง Commercial Aircraft Maintenance Planning กับผมจะขอเรียนเชิญนาวาอากาศเอกสุวัฒน์ กูลรัตน์กิติวงศ์ครับ